เนิ่นนานมาแล้วมีแม่ลูกคู่หนึ่ง แม่ชื่อนางจำปี มีลูกสาวชื่อนางจำปา ทั้งสองแม่ลูกประกอบอาชีพปลูกผักขาย วันหนึ่ง มีวัวตัวหนึ่งเดินหลงเข้ามาในสวนผักของนางจำปี นางจำปีก็บอกให้ลูกสาวไล่วัวออกไป สักพักวัวตัวเดิมก็เข้ามาที่สวนของนางจำปีอีก นางจำปีจึงเอ่ยขึ้นว่า จำปา จำปา จำปาไล่วัวออกไปไกลๆสวนเราหน่อยลูก เดี๋ยวมันจะกินผักที่เราปลูกไว้ จำปาก็จัดการไล่วัวออกไปจากสวนอีกรอบ พอตกเย็นหลังจากที่นางจำปีและลูกกลับมาจากเอาผักไปขายที่ตลาด ปรากฏว่าวัวที่ไล่ไปเมื่อตอนเช้า ก็กลับมาเล็มหญ้ากินข้างๆแปลงผักอย่างสบายใจเหมือนเดิม นางจำปีจึงเอ่ยขึ้นว่า วัวของใครกันทำไมยังไม่มีเจ้าของมาตามหาอีก ลูกสาว เราเลี้ยงไว้ก่อนก็ได้แม่ รอเจ้าของมาตามหา ค่อยคืนให้เจ้าของเขา จากนั้นเป็นต้นมา วัวตัวนี้ก็อยู่กับนางจำปีและจำปาเรื่อยมา แต่ก็ยังไม่มีเจ้าของมาตามหาอีก มีอยู่วันหนึ่ง มีพระธุดงค์เดินผ่านมาหน้าบ้านของนางจำปี พระธุดงค์เห็นวัวที่นางจำปีกับนางจำปาเลี้ยง จึงเอ่ยขึ้นว่า โยม วัวตัวนี้วัวของโยมใช่ไหม นางจำปีจึงพูดขึ้นว่า ไม่ใช่วัวของดิฉันหรอกเจ้าค่ะ พอดีวัวใครก็ไม่รู้มันพลัดหลงมา ไล่ไปไหนก็ไม่ยอมไปเลย เลยต้องเลี้ยงไว้น่ะเจ้าค่ะ พระธุดงค์เห็นดังนั้นจึงบอกกับนางจำปีไปว่า ที่วัวไม่ยอมไปเพราะมันต้องชดใช้กรรมที่มันเคยยืมเงินโยมไปเมื่อครั้งก่อน มันยังไม่ได้ใช้หนี้โยมเลย แต่มันได้ตายไปก่อน ด้วยอุบัติเหตุ มันจึงมาเกิดเป็นวัวเพื่อชดใช้หนี้ให้กับโยม ให้หมดในชาตินี้ นางจำปีได้ฟังพระธุดงค์กล่าวดังนั้น จึงนึกขึ้นได้ว่ามีเพื่อนบ้านคนหนึ่ง ยืมเงินนางไป100,000 บาท แล้วไม่ยอมคืนเงินให้นางเลย บ่ายเบี่ยงมาตลอดจนกระทั่งเพื่อนบ้านคนนี้ ก็ได้ตายไปด้วยอุบัติเหตุเมื่อปีที่แล้วนี่เอง เนื่องจากว่าเพื่อนบ้านคนนี้ชดใช้หนี้กรรมไม่หมด เลยต้องเกิดมาเป็นวัวเพื่อชดใช้กรรมตัวเองต่อไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนเป็นหนี้100 ล้าน แต่จ่ายคืนตรงเวลาคือคนน่านับถือ คนเป็นหนี้100 บาทแต่ไม่ยอมคืน คือคนที่คบไม่ได้ จงใช้หนี้เพื่อสร้างเครดิต ไม่ใช่ทำลายเครดิต ไม่สำคัญว่าคุณจะมีหนี้กี่บาท แต่สำคัญที่ว่าคุณบริหารหนี้เป็นหรือเปล่าเท่านั้นเอง ค่ะ ถ้าชอบนิทานเรื่องนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่องครูสาวพารู้ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณนะคะ